ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน สวัสดีครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิค แล้วก็ FC สอดรู้สอดเห็นนิวส์ สู่ผู้สู่คนครับ อันนี้มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องที่ว่ามื้อวานนี่เพิ่นไปเดินแบบเนาะ ผมก็อยากสิเว้าว่า คนที่มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่นะครับนะ คันบ่ขี้คร้านนะครับนะ คันอยากมั่งอยากมีเนี่ย มาได้ครับ คันผู้ใดขี้คร้าน คันผู้ใดออดออดแอดแอด อันนั้นก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ดี อันนั้นก็บ่ถืกใจนะ แบบนั้นแบบนี้มีแต่ข้ออ้าง เซาครับ เพราะว่าหยัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวเคยบอกว่าไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยัน อยู่กับข่อยต้องขยัน ลาวเว้าจังซี่ อยู่กับข่อยต้องเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน ซามมีแฮงให้ฟ้าวเฮ็ด ลาวเว้าจังซี่ ข่อยสิหาเงินให้พวกเจ้า ข่อยสิหางานให้พวกเจ้า สังเกตบ่ครับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ลาวหาเงินหางานอยู่ตลอดพี่น้อง ให้หางานหาเงินนี่ ให้วงโตเกียวมิวสิค ให้พนักงาน ให้นักร้อง ให้แดนเซอร์นะ อยู่ตลอดเวลา ผู้ใดสิคาดคิดว่าแดนเซอร์ทั้งหลายแหล่นี่ นักร้องทั้งหลายแหล่นี่ สิได้มาเดินแบบเมื่อวานนี่ เดินแบบเสื้อยีน กางเกงยีน ยีนอิหยังล่ะ ยี่ห้ออิหยังล่ะ ขอโทษขออภัยที่จำบ่ได้ครับ บ่ว่าสิเป็นงานละครซีรีส์ ก้องวายุก็ได้ไปเล่นแล้ว เห็นบ่ เริ่มแล้วเด้ เริ่มเข้าแล้ว หมอลำ วงการหมอลำ เห็นบ่น่ะ เริ่มเข้ามาแล้ว โตเกียว นครศิลป์ เป็นไงครับ ก็เริ่มแล้วเด้ เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เดินแบบ นั่นแหละครับ ถ่ายแบบ เป็นพรีเซนเตอร์ แม่นบ่ เป็นนักร้อง เนี่ยครับ ใครมีความสามารถเข้าไปอยู่นำลาวได้เลย ลาวผลักดันสู่คนครับ ลาวบ่ปล่อย แกไม่ปล่อยให้คนที่อยู่กับแกนี่อดตาย ขอเพียงแต่ว่าขยันและมีความรับผิดชอบ นี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ อันขี้คร้านออดออดแอดแอด นอนตื่นสวย เมื่อยปวดหัว ไอ้จังสันจังสี่ เซาครับ เซาโลด แม่นบ่ครับ อย่าคิดประพฤติ อย่าคิดว่าไอ้พวกหมู่นี้สิมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ อยู่กับวงอื่นได้ แต่ว่าอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้ครับ เราต้องการคนขยัน ต้องการคนที่แอคทีฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา สิมา โอ้ย บ่ไหวดอก แบบนี้บ่ไหวดอก แบบมันแบบจังซี่ก็บ่ไหวดอก แบบบ่ได้ครับ เดินทางไประยองบ่คือไกลนะว่า ค่าตั๋ว1,000 1,500 เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้โอ้ยพวกพวกนี้เศร้า ชีวิตนี่บ่ประสบความสำเร็จดอกแม่นบ่ครับ โอ้มีงานอีกแล้วบ่บอสโอ้ไปไปไปครับ ได้เงินมา มีเงินหน่อยกับผสมเก็บผสมทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็มีเงินเก็บเอง เห็นบ่ล่าสุดก็เจนนี่เป็นไงเมื่อวานนี่ไปเบิ่งบ้านครับ หลังบักเอฟเลย เป็นจังไดครับอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากคนที่แบบว่าบ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของสิได้มีบ้านแบบนั้น บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิมีโอกาสได้ซื้อบ้านภายในระยะเวลาเพียงอายุ20กว่าปี แม่นว่ามันหายากนะครับคนที่ซื้อบ้านเนี่ย ที่สิประสบความสำเร็จในเพียงอายุ20กว่าปีครับส่วนมากก็บัก30ขึ้นซื้อก็ต้องกู้กับครูกับไอ้ยังก็ล่ะกับผัวจังซี่นะกู้ร่วมจังซี่นะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้คือบ่ได้เว้าแบบว่าอวยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยครับ ทุกคนอยู่ในนี่มีผู้ใดแน่สิคาดคิดว่าเจ้าของสิได้จับเงินแสนเงินล้าน แม่นบ่อยู่ในนี่ผมบ่แน่ใจนะ ว่าตอนนี้มีผู้ใดมีเงินเกือบล้านแล้วหรือว่ามีเงินล้านแล้วตอนนี้อยู่นำกัน6 เดือนนี่พี่น้อง พวกเจ้าคิดเบิ่งเอาเนี่ยมีไผมีชอปเปอร์มีคู่กีตาร์มีน้องอาร์ต มีไอ้น้องแม็กมีน้องเวฟน้องน้ำตาลไอ้ ในกล้องวายุที่ไปเดินแบบเมื่อวานเนี่ยเอาไอ้บอลไปใช้บอลไปเรียนบ่หรือบอลไปใช้ป่ะ บ่เป็นหยังครับ จังใดก็แล้วแต่ครับ ผมบอกได้เลยว่าทุกคนที่ เข้ามาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เตรียมตัวรวยเตรียมตัวมีเงินเตรียมตัวมีงานเฮ็ดร่างกายให้พร้อมเฮ็ดจิตใจให้พร้อม พร้อมที่จะสู้งาน โอ้ยข่อยอยากเกิดซ่ากว่านี้จัก20 ปีเด้ข่อยบอกโลดนะข่อยสิ โกยเอาคักๆโลด แม่นบ่ครับงานข่อยมักเลยเด้งานแบบนี้ข่อยบ่มีอิดออดอิดออดอิดออดเด้ เมื่อตื่นเช้ามามันนั่งนอนถ่าแม่ทั้งในรถตู้พุ่น <laughs> ตายซ้ำมาที่เขาปิดรถตู้เขาลืมเปิดกระจก <laughs> เป็นไงครับ อันพวกไหนที่บอกว่าอยากมีเงินอยากมีงาน อยู่ตรงนี้ กลัวไม่มีงานไม่มีเงินโอ้ยพี่น้องนะอยู่ไสก็แล้วแต่ขอแต่ว่าสิเป็นบริษัทน้อยๆนะขอแต่ว่ามันมีงานเข้าดูๆดีกว่าอยู่บริษัทใหญ่ๆโดนๆมีงานเทียนึงนี่บ่เอาครับ แม่นว่า ศักยภาพผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้เนี่ย หลายคนก็บอกว่าเป็นบริษัทเล็กๆบ่ได้เล็กเด้อครับเป็นที่ฮู้จักกันทั่วประเทศเด้อครับว่าโตเกียวมิวสิคนี่ใหม่ๆนี่มันบ่ใครมีผู้ใดฮู้จักดอกตอนนี้ฮู้จักเบิดแล้วเวิร์กพอยต์ก็ฮู้จักแล้วนะ ซ่องนั่นซ่องนี่ก็ฮู้จักเบิดแล้วครับพี่น้องต่อไปตอนนี้เราติดสัญญากับเวิร์กพอยต์อยู่เฮ็ดไอ้เป็นคอมไอ้ก็ commentator อยู่ ก็บ่แน่นะ ช่องอื่นอาจจะเอาไปอันนี้ก็ได้ เอาไปหยังก็ล่ะ เอาไปเป็นคอมเมนเตเตอร์ก็ได้นะ ใจเย็นๆ ลาวฝึกประสบการณ์ลาวไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ต้องฝึกคือกัน ลาวก็บอกมาเด้ ถ้าพูดเรื่องร้องเพลงเนี่ย ใครมาบอกว่าผมเสียงไม่ดี ร้องเสียงลงเสียงไหลเสียงไม่เพราะ ผมไม่เถียง เพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องนี้ แต่ผมมีการเอนเตอร์เทนแทน ลาวเว้าจังซี่ แต่ว่าคันบอกว่าผมบริหารงานบ่ดีจังซั่นจังซี่ มาบอกว่าผมบ่มีความสามารถ ผมบ่เก่ง สมองผมบ่ดีจังซั่นจังซี่ ผมเถียง ลาวบอกเต็มปากเต็มคำเลย ลาวบอกว่าผมก็ต้องพัฒนา แต่จะมาบอกว่าผมไม่เก่ง ผมไม่ขยัน แบบนี้ผมบ่โอเค แต่ว่าคันว่าร้องเพลงบ่ดีเนี่ย ร้องเพลงเสียงบ่เพราะนี่ ลาวบอกว่าบ่เถียง เพราะว่าลาวบ่แม่นนักร้องมืออาชีพ ก็บ่เป็นหยังครับ อยู่ในวงลาวก็บ่ได้มีนักร้องมืออาชีพทุกคน แม่นบ่ล่ะ ทุกคนบ่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพ ก็มาจับพลัดจับหมูร้องผิดร้องถูกนี่แหละ คนเขาจั่งมักอยู่จังซี่ แม่นบ่ เนี่ย เบิ่งคน เบิ่งองค์ประกอบหลายๆ อย่าง อย่าไปเบิ่งอย่างเดียว โอ้ย ร้องเพลงบ่ม่วนว่ะ ร้องเพลงบ่ม่วน แต่ว่าลาวเอนเตอร์เทนหน้าเวทีได้เด้ แม่นบ่ สามารถแปลงเพลงที่ร้องนี่ ให้มันแบบว่าเข้ากับสถานการณ์ ให้มันแบบกินใจ ให้มันแบบม่วนไพเราะเสนาะหู แม่นบ่ล่ะ เบิ่งดูการแต่งตัวของลาว ลาวเปลี่ยนลุคอยู่ตลอด อันนี้เทรนด์หยังนี่ เทรนด์เกาหลีครับพี่น้อง ขึ้นไปเต้นเทรนด์เกาหลี ไปร้องเพลงกันน่ะ ลาวเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอด เห็นบ่ มันไม่ซ้ำซากจำเจ ผู้ใดไปเห็นก็ โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านอยากไปเบิ่งว่ามื้อนี้ลาวสิเปลี่ยนเป็นเทรนด์ใดวะ แต่งตัวแบบใด แดนเซอร์เป็นแบบใด แม่นบ่ นี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หางาน หาเงิน อยู่ตลอดเวลา นอนก็ได้เงิน ตื่นก็ได้เงิน นี่แหละคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็บ่ได้หาเอาผู้เดียวพร้อม หาให้ลูกทีมนำ นี่แหละคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงเอาความทันสมัย เอาสิ่งดีๆ เข้ามาอยู่ตลอดเวลา นี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ผู้ใดสิเถียงข่อย แม่นบ่ หลายคนก็มาเถียงแว่ๆ โอ้ย ไม่ดีอย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ บ่ดีเบิดละสูน่ะ อิหยังก็บ่ดีจักอย่างอะนะ ไม่ชอบผู้ชายตุ้งติ้งก็เรื่องของสู สูมักแบบใด มักแบบใดก็ไปเบิ่งแบบนั้น ก็บ่ได้ว่ากัน แม่นบ่ล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่แบบว่า ทุกคนถวิลหา หลายคนบอกว่า เอ้ย แบบนี้กูบ่เอาดอก กูบ่เอามาเป็นผัวดอกแบบนี้นี่ กูบ่เอามาเป็นผัวดอก ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง กูบอกไปเลยว่า ผู้หญิงเขาต้องการ มึงสิเป็นแบบนี้ก็ซ่างมึง มึงสิอ่อนแอนอ่อนแอนก็ซ่าง ขอแต่ว่ามึงหาเงินเก่ง ดีกว่าบักขยัน โอ้ บ่ ดีกว่าบักไอ้ทำโตเป็นแมนนะ ตบตี บ่หาเงินจักเทื่อ บ่หาอิหยัง บ่อิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ บ่หาแดก เกาะแต่เมียแดกจั่งซั้น เอาไปโลด บ่ถืกใจ เลี้ยงด้วยสันแข้ง แม่นบ่ ผู้หญิงทุกวันนี้เนี่ยนะ เขาต้องการผู้ชายหาเงินเก่ง เขาบ่ได้ต้องการผู้ชายที่เว้าแต่ปาก บ่ได้ดังใจก็เตะซะเตะซ้ายจั่งซั้นน่ะ แม่นบ่ครับ ผู้ใดบ่อยากได้เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอ้ย บ่เอาดอก เบิ่งทรงคือสิเป็นเกย์นี่ เบิ่งทรงคือสิเป็นประเภทสองนี่ ลองเบิ่งแหน่ ลองมาประกาศบอกว่ารับสมัครสาวๆ เอามาแบบว่าอิหยังก็ล่ะ มาคัดเลือกเบิ่งสิ ข้อยว่าต่อแถวยาวพี่น้อง ข้อยเว้าเลยนะ เห็นเพิ่นเล่นกับบอสโนดก็สิคิดว่า โอ้ย จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ สาวนะ ขนาดคันลาว เอาเว้าตรงๆ คันลาวเป็นแบบว่านี่ ผู้หญิงก็ยังสิเอา เจ้าเชื่อบ่ เจ้าเชื่อข้อยบ่ ขนาดเป็นแบบว่าเนี่ย ผู้หญิงก็สิเอา เพราะว่าแม่นหยัง กองทัพมันเดินด้วยท้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงิน เขาเบิ่งที่ความสามารถลาว เบิ่งที่การหาเงิน เรื่องนั้นก็เรื่องของลาว ซุมื้อผู้หญิงน่ะ บ่ได้ดูถูกผู้หญิงนะครับ แต่ว่ามันเป็นอีหลี บ่เอาดอก บ่เอาดอก เอ้ย เอามาเฮ็ดหยัง บ่สมชาติชาย บ่สมชาย หยังก็ชาติชายทหาร หยังก็ ชายชาติทหาร แบบนี้ ผมก็แล้วแต่แล้วนะ แม่นบ่ ซุมื้อนี่โลกวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเบิดแล้ว ซุมื้อนี่พี่น้องเอ๋ยนะ หาเงินเก่ง หาเงินให้ครอบครัวใช้นี่นะ บ่ได้เอาพริกแลกเกลือ เกลือแลกพริกคือสมัยก่อนเด้อ แม่นบ่ครับ แฮ่งรวย แฮ่งมีเงิน แฮ่งหยังก็ล่ะ แฮ่งอยู่ดีกินสบาย ทุกสิ่งทุกอย่าง การศึกษา โรงพยาบาล การใช้ชีวิต มันก็ต้องใช้เงินเบิด แม่นบ่ครับ อย่ามาเว้า อย่ามาเว้านะ อันพวกอันที่มาจ้องจับผิดลาว เก่งบ่เก่งก็เบิ่งเอาโลด งานมีบ่ขาดสาย งานมีบ่หยุดบ่หย่อน พี่น้อง งานเข้าตลอด เบิ่งเอา ผู้ใดที่อยู่ในบริษัทลาว ในค่ายเพลงลาวนะ บอกได้เลยว่า คันฮู้จักเก็บ คันฮู้จักขยัน รวย รวย รวยครับ บ่มีจน บักใดจนนี่ก็แสดงว่าบักนั้นมันขี้กากเติบ บอกตรงๆ โลด แม่นบ่ครับ เอ้ย แม่นข่อยเด้ โอ้ย เนาะ กูมาเสียดายแท้เนาะ เนาะ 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 เกิดช้า โอ้ เกิดเร็วโพด <laughs> เกิดช้ากว่านี้ไคแน่เนาะ